เดี๋ยวแต่จะมาทำอะไรนะ
คุณที่อาตน
เล่นมายากลอ่ะ
อ่า
อ่าเล่น
จะทำนิ้วให้หาย
อึ๊บจะทำนิ้วไหนให้หายเอาเดี๋ยวเอามาก่อนเอานิ้วไหนให้หาย
นิ้วโป้ง
ฮึบฮึบ
อืมในปาก
อืมนิ้วนิ้วโป้งหายไปไหน ฮึบโอ้ยเสียงออกมาแล้ว
โอ้ยเสกออกมา
เฮ้ย อึ๊บปุ๊บ อืมไหนฮึบ
ไปอีก
แล้วอยู่ไหน
อยู่ในนี้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนิ้วโป้งอยู่ในนี้
นี่เออ
โอ้ฮึบ
เสกออกมาแล้วเออ
โอ้ย โอ้ออกห้านิ้วเลยป้าโท โอ้
เอาออกมาลูก
นี่เอาแบมือมาก่อนให้น้าดูก่อนนี่ลูกแก้วอยู่ตรงไหน อ่าแบมือก่อนน่าจะได้ทายแบสองข้างเลย
มันคืออะไร
อ่ามีสองอันอ่าเอาพร้อม ฮึบ
แล้วก็เราเห็นข้างไหน
ฮึบ
อาจารย์หนูชนะ
ข้างนี้ อ่า อ่า ฮึบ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  เอออ่ะอ่ะอ่ะฮึบฮึบฮึบปาโต ปาโต อ่ะข้างไหน
ไหน
ข้างนี้ เออฮึบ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  อ่ะ ฮึบฮึบฮึบ นี่ข้างนี้
สาระ
เออเอา เอาเอา สุดรูปแล้วผมไม่บอกหวังว่าเนี่ย เอาเอาเอาอ่ะนั่นไง <laughs> หลงหลงเอา โอ้ จบไปแค่นี้ มีอีกไหม นิ้วหายไปไหนหนึ่งสองฮึบ ฮึบฮึบเอ้านิ้วอยู่นี่เหรอโอ้มาได้ไงเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้อ่าโผล่มาแล้วปึ๊บ อ่ะแล้วนิ้วโผล่อ่ะไม่นิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ เดลต้ามีนิ้วอยู่นิ้วหนึ่งอยู่ไหนปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยโอ้ ฮึบวิกอึ๊บกัดปึ๊บปุ๊บนิ้วหายอยู่ไหน นิ้วหายไปไหน อึ๊บกัดปุ๊บ ในปากมีไหม ฮึบไหน อุ้ยโอ้สองอันฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบโอ้เป่าออกมาหนึ่งอันเป่าอีก ฮู้ ฮึบ อืมไหนไหนดิมันดิ้นในปากไหม ดิ้นอยู่ในปากไหม
นั่นไก่ชิดไปแล้วล่ะ
เอาทิ้งไปแล้ว ฮึบ ฮึบโอ้ฮึบ อืมโอ้โห เอาเอาวางลูกแก้ววางไว้ก่อน เอาเปิดก่อนเปิดให้หมดก่อนลูกแก้วอยู่ตรงไหนเออเปิดให้หมดก่อน เออ อ่ะ หนึ่งสองพร้อม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่ะเออคนนั้นลูกแก้วมาอยู่สีเขียวนะเอาหลุดไปไหนนะ เออ อ่ะ อ่ะปึ๊บ อยู่อันไหนเออแม่แม่แมวผมอยู่ท้ายถึงวะ
ตรงนี้
อันสีเขียวอ่ะ
เออมันเอาใส่สีเขียว ปึ๊บ
เปิดดู
หนึ่งไม่มีอันนี้มี ปึ๊บ อันไหนมี
อืมมีอีกก็รู้สึก
อันสีเขียว ไหนมีเปล่า อย่าเธอน้าน้าทายถูก
หนึ่งสอง
อ่า
อ่า ปึ๊บปึ๊บอ๋อสองอันปึ๊บ ปึ๊บไปไหนหมดปึ๊บ หลงหลงสนหลงสนเอา
ก่อน
หลงสน พอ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 บ่คือว่า บ่คือจะเอาแก้วว่าสามสีแล้ว
มันเอาว่าไหนมันไม่เห็นมันใส่
อ่ะเอาเอาแบบใหม่มาแบบนี้ไม่เอา เอาแบบอื่นเอากลอื่นอันนี้มันมีสามสีอ่ะ
งงเพลงเขายังงงใครเล่นอ่ะ
เออ อ่ะเอาแบบใหม่มา
เห็นใครพาเล่นไม่รู้ มันสิเคยเห็นเขาพาเล่น
เออ
ไม่ใช่เอามาเล่น
ฮึบ อืม
คุณสมศรีนี่หาเจอ
<laughs>